ไปติดตามการบริหารจัดการน้ำที่น้ำจุนอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในเรื่องการบริหารจัดการน้ำจากกรมชลประทานครับ
การให้ท้องถิ่นและประชาชนกลุ่มผู้ใช้น้ำเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการน้ำถือเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญของกรมชลประทาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งแหล่งเก็บน้ำที่มีศักยภาพในการเก็บกักน้ำในปริมาณสูง มีพื้นที่อ่างเก็บน้ำครอบคลุมหลายพื้นที่ และมีราษฎรที่ได้รับประโยชน์จากแหล่งน้ำเป็นจำนวนมาก อย่างเช่นอ่างเก็บน้ำน้ำจุนจังหวัดพะเยา ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยในปัจจุบันแหล่งน้ำแห่งนี้สามารถเก็บกักน้ำได้สูงสุดถึง 11 ล้าน4แสนลูกบาศก์เมตร พื้นที่รับประโยชน์กว่า 10,000 ไร่ ครอบคลุมพื้นที่ถึง 15 หมู่บ้าน ถือเป็นแหล่งน้ำที่มีความสำคัญ และส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของราษฎรในพื้นที่เป็นอย่างมาก จึงจำเป็นต้องมีการบูรณาการทุกภาคส่วนในการบริหารจัดการน้ำเพื่อให้สามารถแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำได้อย่างยั่งยืนและเกิดประสิทธิภาพสูงสุด
ก่อนที่ยังไม่มีโครงการอ่างเก็บน้ำน้ำจุนตัวนี้ครับปริมาณน้ำจุนที่ไหลผ่านเนี่ยก็จะไหลลงสู่ลุ่มน้ำอิง ซึ่งน้ำอิงเนี่ยครับต้นน้ำมาจากตัวอำเภอแม่ใจจากหนองเลียงทราย ไหลผ่านกวานพะเยา จากกวานพะเยาเนี่ยก็จะไหลเข้าเขตอำเภอจุน เพื่อจะไหลลงที่ ลำน้ำอิงที่ อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายเพื่อไหลลงสู่น้ำโขง เพราะฉะนั้นเมื่อเราไม่มีอ่างเก็บน้ำตัวนี้ครับก็จะทำให้ในช่วงที่ผ่านมานะครับพี่น้องก็จะประสบปัญหาในเรื่องของน้ำสำหรับในเรื่องของการเกษตร แต่วันนี้ครับเรายืนยันได้ว่ากรมชลประทานได้ดำเนินการก่อสร้างสนองโครงการพระราชดำริแล้วทำให้พี่น้องได้มีน้ำใช้สำหรับในเรื่องของการเกษตร ไม่ว่าจะทั้งในฤดูฝนและในฤดูแล้งทำให้มีอาชีพแล้วก็มีรายได้เสริมทำให้มีความชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรได้ดีขึ้นครับผมสำหรับในเรื่องของ การส่งน้ำให้กับพื้นที่นะครับ อย่างไรก็แล้วแต่ครับทางโครงการชลประทานพะเยาก็ยังคงเน้นในเรื่องของการบริหารน้ำอย่างมีส่วนร่วมนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวกลุ่มเกษตรกรก็ดี แล้วก็การทำงานเนี่ยร่วมประสานกับทางพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นหน่วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสำคัญที่สุดก็คือเราจะมีกลุ่มผู้ใช้น้ำได้มาคอยในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำร่วมกับทางพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ เจ้าที่ของชลประทานเนี่ยก็จะเหมือนกับเป็นแค่พี่เลี้ยงเหมือนกับเป็นโค้ชนะครับเพราะฉะนั้นการทำงานในอนาคตข้างหน้าต่อจากนี้ไปกรมชลประทานก็จะมีภารกิจในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำร่วมกับพี่น้องกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ครับ
เมื่อก่อนนี่คลองระบายน้ำของเฮานี่ มันเป็นคูดินครับส่งน้ำไปบ่ทั่วบ่ถึงเจ้านาของทุกที่ทุกแห่งนี่ ก็เดือดร้อนมีปัญหานักครับเพราะเฮาปล่อยน้ำไปนี่บ่ทั่วบ่ถึงตั้งแต่ทางชลประทานเปิ้นเล็งหันความดีเปิ้นก็มาช่วยส่งเสริมสร้าง ของคูดิน คอนกรีตเดี๋ยวนี้รู้สึกดีใจครับหมู่เจ้านาเปิ้น happy ว่าน้ำส่งถึงทั่วถึงกันดีใจครับที่ก็ ทางชลประทานหรือทางหน่วยงานของทางหน่วยราชการที่เป็นได้มาช่วยอ่างจุนของเฮานะครับเดี๋ยวนี้เฮาก็สบายใจครับ เบาใจแหมจัดนักและก็น้ำเฮาก็เหลือเก็บ
นอกเหนือจากการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในพื้นที่การเกษตรได้อย่างเป็นรูปธรรมแล้ว อ่างเก็บน้ำน้ำจุนยังเป็นแหล่งน้ำที่ส่งผลดีต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในพื้นที่ เป็นแหล่งน้ำที่ใช้ในการเพาะพันธุ์สัตว์น้ำของกรมประมง อีกทั้งยังเป็นแหล่งน้ำเสริมให้กับการประปาส่วนภูมิภาคนำไปผลิตเป็นน้ำประปาเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตของราษฎรในพื้นที่ทำให้เกษตรกรมีน้ำใช้ตลอดทั้งปี สร้างงานสร้างอาชีพ สร้างรายได้ ยกระดับคุณภาพชีวิตของราษฎรในพื้นที่ในทุกมิติอีกด้วย
มาต่อกันที่ข่าวดีๆ